ตอนนี้เรากำลังตามหาเห็ดกันนะครับทุกคน ได้กี่ดอกเจ๊ ไม่อยากรู้ เดินหา ไม่เอาไม่เอา เอาไป เอานี่ไง
ไหนดูด้วย
นี่ไง นี่ไงทุกคน
กินได้เหรอ
เอาดอกขาวๆนี่เด เนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ
นี่ไง กินได้ไหมนี่
เห็ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็ดอะไร
ที่ว่าเห็ดอะไรกัน
บ่เบื่อดอกอันเนี่ย
เห็ดขาว
เห็ด เห็ดอะไรไม่รู้อะ
เห็ดหน้าขาว
เอา เอาบอนี่กินได้บ่เนี่ย
เอาไปยุติหรอ
เอาไป
แค่เราเด็ก
แก้กับสร้าง ให้ตรีหา
ว่าได้
ให้ตรีหา
ดอกเห็ดสวยน้องสีสวยอ่ะ
เออสวยนี่ นี่นี่นี่สวย หาอีก ยุ่งกับหลายพี่น้อง
ยุ้ง
เออ
น่าสิเกิดได้หลายเนาะแบบว่าเห็ดปวก
แมน ไม่ไม่มันจะมันจะชอบเกิดไอ้ตรงที่เราปลูกไอ้ผักหวานอะ
ดินล้วนดี
แมน มันจะเกิดไอ้ตรงที่อันนี้ผักหวาน
เอ่ออะไรเอ่ยไม่ต้องเรียกก็ตามมาหาเห็ด
หาเห็ด
เมื่อคืนนี่ก็ไปแต่ว่าบ่ได้
ไปหายุใส่
อยู่โคกข้างบ้าน
อ๋อไอ้ไอ้พวกนี้มันซิมีวะปกติมันจะมีอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวน่าจะออก
เออ เห็ดปลวกมันจะออกโพนนี้แหละ แดดมันออกแล้วมันน่าสิออกเด้เนาะ <laughs> ด้วยความอยากหาสันเดะ ฮะ โอ้
ได้อยู่ด้วยหรอสองอัน
ปื๊
เบิ่งยุงเบิ่งยุง
ด ยุ่งบักหลายหนึ่ง
โอ้แบบว่า
เอ๊ะเมื่อคืนได้ยินเสียงลุงโอ้ไม่ใช่ลุงโอ้มาหาแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยใช่หรือเปล่าลูกได้ยินเสียงลุงอ้อมาอยู่รอบ รอบก่อนที่หมงมาน่ะ
เออ ไม่ใช่เขามาหาเห็ดกันแล้วเหรอรอบหนึ่งอ่ะเนี่ยมันจะชอบออกแถวนี้แหละ ได้สองดอก
ออกแล้วออกแล้วดูยุงไม่ไหว
ยุงเยอะมาก ออกยุใส่แล้วนี่ออกยุนี่เตี๋ย
ใส่คนก็เอา
ดูนะ มันตายเบิดแล้ว เออ